สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศภาคอีสานล่าสุดประจำวันที่ 24 มิถุนายน 2567 และก็อัปเดตในส่วนของเรดาร์ล่าสุดนำเนาะจ้ะเนาะ ไปรับชมรับฟังกันเลย สำหรับมื้อนี้ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่ เน้นเลยหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ โคราช มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานี ลมตะวันตกเฉียงใต้อยู่ที่ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30 ถึง 32 องศาเซลเซียส เฮามาเบิ่งเรดาร์ที่ 1 กันเลย เรดาร์ล่าสุด เรดาร์ที่ 1 ตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง ปกคลุมพื้นที่อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย คอนสาร จังหวัดชัยภูมิ ดงหลวง คำชะอี เมือง จังหวัดมุกดาหาร เรดาร์ที่ 2 ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอเมืองอุดรธานี เพ็ญ สร้างคอม บ้านดุง จังหวัดอุดรธานี บ้านม่วง จังหวัดสกลนคร พรเจริญ เมืองบึงกาฬ ศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ ปาปาก เมืองนครพนม นาแก ธาตุพนม จังหวัดนครพนม เขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ เสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด คำชะอี ดงหลวง นิคมคำสร้อย ดอนตาล หว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร ชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ เขื่องใน วารินชำราบ ตาลสุม ศรีเมืองใหม่ โพธิ์ไทร เมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี และก็ สปป.ลาว คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว เดี๋ยวแลงนี้ก็จะอัปเดตให้คือเก่า ขอบพระคุณหลายๆ ที่รับชมรับฟัง ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ